ค่ะทูช็อปสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่กำลังเดินเลือกซื้อสินค้าอยู่ภายในเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาตลาดบางระจันแห่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ดิฉันนางสาวภัทรานะคะ พนักงานประจำร้านทูช็อปในเซเว่นอีเลฟเว่นแห่งนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามีสินเชื่อนะคะ ผ่อนสบายไม่ง้อบัตรเครดิตนะคะ โดยบริษัทของ Essence Nano นะคะ มาแนะนำให้กับคุณลูกค้าแล้วนะคะ สัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการผ่อนสินเชื่อนะคะ โดยไม่ง้อบัตรเครดิตนะคะ เพียงแค่เข้ามาติดต่อด้วยตัวเองนะคะ ที่ True Shop ที่ร่วมรายการทุกสาขานะคะ ก็สามารถสมัครสินเชื่อกับทาง Essence Nano ได้เลยนะคะ โดยลูกค้าที่มีคุณสมบัติพิเศษเพียงแค่มีสัญชาติไทยนะคะ แล้วก็อายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีจนถึง หกสิบ ปีนะคะ ผู้สมัครเป็นผู้ที่มีรายได้ทำงานบริษัทนะคะ เงินเดือนตั้งแต่ แปดพัน บาทขึ้นไปนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่ประกอบอาชีพอิสระทุกอาชีพเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีสลิปเงินเดือนก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะที่มีบัตรเครดิตนะคะ ก็สามารถทำได้โดยที่ได้รับวงเงินอนุมัตินะคะ แบบพิเศษคือผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ นานถึง สิบห้า เดือนเลยนะคะ แล้วก็สำคัญนะคะ คุณลูกค้าทั่วไปนะคะ ก็สามารถได้รับวงเงินสูงสุดนะคะ อนุมัติตั้งแต่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จนถึง สิบห้า เดือนนะคะ แล้วก็ผ่อนสบายๆนะคะ นานถึง สามสิบหก เดือนเลยนะคะ มีดอกเบี้ยสุดพิเศษแค่ ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็เอกสารนะคะในการสมัครนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เพียงแค่ลูกค้านำบัตรประชาชนตัวจริงนะคะ แล้วก็สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดนะคะ หรือรายการเดินบัญชี สอง เดือนนะคะ ก็สามารถสมัครได้แล้วนะคะ แล้วก็รอผลอนุมัติเพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ได้รับเงินนะคะ สูงสุดถึง หกหมื่น บาทนะคะ พร้อมใช้งานได้เลยทันทีนะคะ ส่วนร้านทูช็อปของเราก็ยังเปิดบริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา เที่ยงตรงนะคะ จนถึงสามทุ่มนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจ หรือต้องการสอบถามรายละเอียดอย่างอื่นเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้ามาสอบถามที่ True Shop ของเราได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันภัทราต้องขอจบรอบประชาสัมพันธ์แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ True Shop ขอบคุณค่ะ